อันนี้ก็ประมาณอายุยี่สิบห้าเนาะ
ครับพี่
ยังไม่ยังไม่เยอะ เป้าหมายส่วนตัวของเราอ่ะที่เราคิดเราฝันไว้เราเล่าให้ฟังหน่อยเฮ้ยเราติดมาแล้วกับโรงเรียนที่เป็นระดับหนึ่งเลย
ครับ
ลูกเมืองทองเลย มันมีสมหวังผิดหวังยังไงบ้างลองเล่าชีวิตในฟุตบอลให้ฟังหน่อย
<clears throat> สมหวังผิดหวังมันก็มีผ่านมาหมดแล้วครับพี่ ทั้งได้แชมป์ ทั้ง ไม่ได้แชมป์ ทั้ง อะไรต่าง ๆ ครับ มันก็เกินคาดครับพี่ เพราะว่าผม มาพร้อมกับกรวิทย์ครับ เป็นเพื่อนกันครับ มาคัดด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ติดคนเดียว
กรวิทยสา
แต่ ใช่ครับ แต่กรวิทย์ไม่ติดครับ ก็เข้ามาคัด
อืม
เข้ามาอะไรด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วกรวิทย์ไปติดไหน
กรวิทย์ไปอัสสัมศรีมั้งครับพี่ตอนนั้น
อ๋อแยกกันไป
ใช่ครับ ก็แยกกัน
เออ
อย่างมาคัดทีมชาติ สิบสอง ปี ผมก็ติด กรวิทย์ไม่ติด อะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วพอโตมาเรื่อยๆเป็นไงบ้างความคิดเปลี่ยนไปเป็นไงบ้างเราคิดฝันยังไง
อนาคตเหรอครับ ก็ไม่
อืม
ก็อยากขึ้นเล่น Thaileague เร็ว ๆ ครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็อยากขึ้นไปลองเล่น Thaileague สักครั้งหนึ่งครับพี่ เป้าหมายอยู่แล้วครับ
อืม
เป้าหมายของนักฟุตบอลอยู่แล้วครับ
อืม
ลีกสูงสุด
โอเค